สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบแปดบาท
สวัสดีครับ วันนี้พานุพามาหลอมนะครับ มีลูกค้านำกรอบพระมาหลอมขายนะครับร้อยกว่ากรัมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าคุณพี่ท่านนี้นะครับจะได้รับกลับไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับชั่งน้ำหนักไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสามแปด กรัมครับ โดยประมาณครับ หลังหลอมอาจมีหายเล็กน้อยนะครับ ไปเดี๋ยวเราตามไปดูหลอมพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนการทำงานก็ง่ายแสนง่ายครับ เททองลงไปเลยนะครับ หลอมให้เป็นก้อนเดียวกันครับ เดี๋ยวเราเอาไปเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จะรู้ค่าทองต่างๆครับ เช่นธาตุโลหะต่างๆนะครับ ที่ไม่ใช่ทอง มันก็จะแยกธาตุออกมาครับ ตามตารางธาตุเลยนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะหลอมให้มันละลายนะครับ แล้วเราก็จะเทใส่แท่งนะครับ หลอมไปเลย โอเคครับ พอหลอมเสร็จเราก็จะได้แท่งทองออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดค่าเปอร์เซ็นต์ทองไปพร้อมกันครับ ใช้เวลาในการตรวจเช็ค สี่สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วเราก็จะรู้เปอร์เซ็นต์ทองนะครับ ว่าแท่งนี้มีทองผสมอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สรุปได้ว่าเป็นทอง เจ็ดสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราเอาเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ครับไปประเมินราคาซื้อกัน
แท่งวันนี้ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ น้ำหนักหลังหลอม หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดสี่หนึ่ง
จากหนึ่งหนึ่งเก้าครับ รวมค่าเปลี่ยน
โอเคจากหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
หายไปหน่อยนึง
นะเปอร์เซ็นต์
ใช่
เจ็ดสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นี่จุดเก้าเนี่ยให้ด้วยนะ ให้ด้วยนะ ให้จุดให้จุดหลังด้วยนะ
ต้องให้นะ
ไม่ให้นี่โดนด่านะ
เออจุดเก้า
เออ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบจ้ะ คูณด้วย เจ็ดสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อืม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ต่อกรัมนะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ของเรานี่ได้จุดหลังยังน้ำหนัก ได้จุดหลังยังข้างหลังเลยนะ ดูนี่ เก็บทุกเม็ด อ่า เก็บทุกเม็ด สองสามเจ็ดเก้า สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบแปดบาท อืมจบไหม จบ
ต้องจบแน่
จบจบจบไปนี้ให้ลูกค้าไปนะ
มามาถึงนี่ต้องจบ
โอ้โห ทองขนาดนี้นะครับ ได้รับกลับไปที่ สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทเลยนะครับ สำหรับคุณพี่ท่านใดที่สนใจจะใช้บริการกับร้านพานุนะครับ สามารถเดินทางเข้ามาสอบถามได้ก่อนเลยนะครับ หรือจะเดินทางมาเช็คเปอร์เซ็นต์เองก็ได้ครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่โครงการสำเพ็งสอง ถนนกระประพฤกษ์ย่านบางแค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ